สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเรามาเบรกแล้วก็ฟังเรื่องเล่าเบาๆจากภาพกันค่ะแต่จะเบาหรือเปล่าเนี่ยต้องไปตัดสินใจกันเอาเองนะคะตามไปดูว่าดิฉันมีอะไรจะมาเล่าสู่กันฟัง ค่ะวันนี้คนอาจจะบอกว่าดิฉันเปิดด้วยดอกไม้สวยงามแต่ถ้าซูมเข้าไปดีๆนี่นะคะจะเห็นว่าเอามาจากช่องชุมชนของคุณวิเชียร ณ วันวานนะคะแล้วการ์ดที่เขียนนี่ก็คือว่าเป็นกำลังใจมอบเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องชมพู่พ่อน้องชมพู่ครอบครัวน้องชมพู่จากทีมงานของโหระพานะคะโหระพาและทีมงานโหระพา คุณวิเชียรเขียนแคปชั่นทำนองที่ว่าเหมือนกับว่าให้เอาไว้เตือนใจให้คิดถึงวันวานอะไรทำนองเนี้ยนะคะอะไรแบบเนี้ย ต้องการจะเตือนใจใครคะเตือนใจสาวิตรีว่าโหระพาเคยให้ช่อดอกไม้เคยให้กำลังใจหรือเตือนใจ ให้ FC ของโหระพาหรือ FC คนไหนก็ได้ FC ของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองหรือใครก็ได้ที่ไม่ชอบการกระทำของสาวิตรีตอนนี้แอนตี้สาวิตรีตอนนี้เตือนใจว่าสาวิตรีเป็นคนเนรคุณเขาเคยให้ช่อดอกไม้เขาเคยให้กำลังใจทำไมวันนี้คุณมาว่าเขาเหี่ยวคุณมาพูดถึงเขาอย่างนั้นอย่างนี้ คุณต้องทดแทนความแค้นต้องชำระคุณวิเชียรน่าจะรู้เรื่องนี้ดีนะคะน่าจะเป็นคนที่อ่านอะไรแบบนี้พวกจอมยงจอมยุทธอะไรอย่างนี้อยู่ก็จะรู้ว่ามันต้องแยกกันค่ะ ถ้าคุณคิดว่าการให้ช่อดอกไม้สาวิตรีช่อหนึ่งแล้วสาวิตรีจะต้องเป็นหนี้บุญคุณไปตลอดชีวิตจะจิกด่าจะว่าสาวิตรีจะเสี้ยมจะแซะจะกระแนะกระแหนอะไรยังไงก็ได้สาวิตรีถ้าตอบโต้เมื่อไหร่คุณก็จะช่อดอกไม้นี่มาฟาดหัว แล้วเขาเคยให้ช่อดอกไม้เธอนะ มันใช่เหรอคะแบบนี้มันถูกต้องเหรอคะ คนที่มาซื้อผ้าสาวิตรีซื้อมากซื้อน้อยซื้ออะไรแต่แล้วถ้าคิดจะเอาสาวิตรีไปด่าสาวิตรีก็ต้องนิ่งเพราะว่าเขามีบุญคุณอย่างนั้นนะคะ ถ้าเป็นตัวคุณวิเชียรโดนคุณวิเชียรจะรู้สึกอย่างไร คนที่เข้ามาเปิดห้องพักสมมติว่าพาเพื่อนมาเปิดห้องพักให้อุดหนุนช่วยเหลือคุณวิเชียร แล้วถ้าเขาเอาคุณวิเชียรไปด่าโอ้โหโรงแรมแม่งอุสกปรกอ๋อไม่ดีเลยอย่างงู้นอย่างนี้คุณวิเชียรจะหุบปากนิ่งเหรอคะ คุณวิเชียรต้องนั่งคิดว่าเฮ้ยก็มีบุญคุณนะเว้ยตอนนั้นไม่มีใครมาพักเขามาช่วยให้กิจการเราดีขึ้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทนต้องยอมเราต้องทนให้เขาตบหน้าเหรอคะเขาตบหน้าข้างซ้ายถ้าเรานึกบุญคุณเขาเราต้องยื่นข้างขวาให้เขาตบอย่างนั้นเหรอคะ ดิฉันว่าไม่เข้าท่าค่ะ ถ้าโหระพาไม่ได้เริ่มก่อนไม่เคยพูดอะไรถึงสาวิตรีเลยอยู่ไม่อยู่สาวิตรีเรียกอีเหี่ยว ช่อดอกไม้อันนี้คุณวิเชียรเอาไปฟาดหัวสาวิตรีได้เลยค่ะ แต่นี่สาวิตรีไม่ได้เริ่มไม่ว่าจะเป็นจันสีอีธาน นางเยอรมันเชฟเฟิร์ด 10G หรือจักรพงศ์แม้กระทั่งคุณวิเชียรเอง โหระพา สาวิตรีไม่ได้เริ่มคนอื่นเริ่ม สาวิตรีไม่ได้ตอบโต้ทันทีทันใดด้วยซ้ำไปแต่พอถึงจุดหนึ่ง น้ำมันก็จะเต็มแก้วค่ะ ความอดทนของคนมีขีดจำกัด และเขาก็มีสิทธิ์ที่จะตอบโต้ถ้ามานั่งนึกถึงโอ้โหวันนั้นเขาให้ช่อดอกไม้ฉันสวยมาก เพราะฉะนั้นเอาให้มันตกไปให้มันด่าไปทนไปทนไปสาวิตรีต้องทนจนวันตายเหรอ ถามหน่อย ใครที่บอกให้เหน่งเมเดทำใจกว้างๆอย่าไปถือสาป้าท้ายบ้านเลยแกก็อย่างนั้นอย่างนี้ดูลีลาของนางท้ายบ้านก่อนนะคะ เช้ายกมือไหว้เขาขอโทษขอโทษขอโทษ เผลอแป๊บเดียวอีนี่ทำคลิปเรื่องควายๆแล้ว แป๊บเดียวเองค่ะ ไปถ่ายรูปควายแล้วก็เอาเสียงอย่างอื่นมาใส่เรื่องควายๆดูสันดานนางท้ายบ้านค่ะ กี่ครั้งกี่คราวมาแล้วที่พยายามที่จะกระแนะกระแหนเสียดสีปากดีนักนะมึง เดี๋ยวต่อไปจะมีปัญหาเรื่องอะไรรู้ไหมคะเรื่องอีท้ายบ้านยักยอกเงิน ค่าขายกับข้าวค่าขายอาหาร หรือยักยอกอาหารเอาของดีๆไว้กินเองเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องนี้รอแป๊บท้ายบ้านมึงรอแป๊บหนึ่งจากเรื่องควายๆจะเป็นเรื่องโจร 5-6 วันก่อนบาวนุก็มาช่วยที่ตรงที่ทำศาลานะคะ แล้วก็เปรยๆก็มีการคุยกันถึงเรื่องจะบวชจะอะไรยังไง แล้วก็หายเงียบไปกลับมาวันนี้เอาอีกแล้วจะบวชอีกแล้วค่ะบอกก็คือ จำได้ไหมคะดีเคยมีคลิปที่แม่เขาพาไปรดน้ำมนต์แล้วเขาก็ดูเหมือนตัวสั่นตาเหลือกแต่เหมือนผีเข้า แล้วเขาก็บอกว่าเข้าใจคอไม่ค่อยดีนึกอยากจะบวชนึกอยากจะบวชนึกอยากจะบวชก็รอดูกันค่ะว่าจะบวชเมื่อไหร่ยังไง หวังว่าคงจะไม่เป็นคอนเทนต์ให้คนเข้าไปดูมา คือจะดับคอนเทนต์เรื่องหมาเอาคอนเทนต์เรื่องบวชมาแทนหรือเปล่าก็ต้องรอดูกันไปนะคะ แบบนี้คอนเทนต์รักหมาต้องมาค่ะไอชิดปากแปรนี่เป็นตัวจับคอนเทนต์ได้ดีที่สุดตอนนี้เริ่มทุกคนต้องทำคอนเทนต์รักหมา อยากให้น้องหมาอยู่มันไม่จบง่ายๆหรอกค่ะ เพราะว่าทุกคนก็เห็นอยู่ว่าทุกอย่างลูบหน้าปะจมูกหมด ไม่มีใครยอมรับความผิดอย่างแท้จริงว่าความผิดจริงๆที่ท้ายบ้านทำกับหนึ่งเมเดนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับหมา แต่มันเกี่ยวกับการนินทาหนึ่งเมเดค่ะ มันเกี่ยวกับการนินทาหนึ่งเมเด การพูดให้คนเข้าใจว่า หนึ่งเมเดหน้าไหว้หลังหลอกพฤติกรรมหน้ากล้องเป็นอย่างหนึ่งดูเป็นคนดีแท้จริงแล้วไม่ใช่ เท่าที่ดูตั้งแต่ที่ท้ายบ้านไปอยู่บ้านสวนผักแล้วย้ายออกมา น่าจะมีปัญหาอะไรกัน หลายอย่าง น่าจะมีการต่อว่าต่อขานกันเพราะว่าท้ายบ้านตั้งแต่ออกมาจากบ้านสวนผัก ก็มีอาการที่จะพูดลามปามไปถึงพยายามจะพูดเป็นในๆว่าพี่ต้องไปหลายวัน อะไรทำนองนี้อยู่ตลอดเวลาท้ายบ้านดูอาการแล้วจัดจ้านมากนะคะดูปากดูคอดูวิธีก็คือ เขาเป็นแม่ค้า แล้วถ้าไม่แน่จริงนะคะไม่ทิ้งลูกทิ้งผัวทิ้งครอบครัวมาเกาะทำมาหากินกับไอ้พวยได้เป็นปีๆอย่างนี้แล้วค่ะ มันต้องตัวเองต้องมีปัญหากับภายในครอบครัวอาจจะเป็นเพราะปากตัวเองที่ชอบไปซ้ำแซะนินทาคนนั้นคนนี้เลยอยู่กับลูกไม่ได้ ต้องมาอยู่ที่นี่ อาจจะเป็นเรื่องนั้นค่ะ ข่าวดีของลุงหว่างคราวนี้เป็นข่าวดีที่มาจากชัยชัยชาแนล แล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าชัยชัยชาแนล กับเหน่งเมเดย์ยังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วเราก็รู้กันอยู่ว่าผู้ใหญ่ใจดีคนแรกที่ช่วยซื้อบ้านให้น้องตองช่วยน้องตองนั้นก็คือผู้ใหญ่ใจดีที่มาจากเมเดย์เหน่งเมเดย์ การนี้ ดิฉันคิดว่าอาจจะผ่านมาอีกทีหนึ่งจากผู้ใหญ่ใจดีของเหน่งเมเดย์ให้ชัยซึ่ง มีความรู้ทางด้านสร้างด้านอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยดู ให้กับลุงหว่าง ว่าจะซื้ออุปกรณ์เพราะลุงหว่างน่าจะสร้างบ้านเองได้แต่สิ่งที่ขัดสน ก็น่าจะเป็นเรื่องของการจ้างแรงงานมาช่วยแล้วก็ การซื้ออุปกรณ์ซื้อข้าวของ ก็อาจจะให้ชัยมาเป็นคนกำกับดูแลการใช้เงินตรงนี้นะคะชัยก็เดินทางไป หาลุงหว่างไปดูที่จะสร้างบ้านเอาของที่ FC ฝากมาให้ ความโชคดีของลุงหว่างอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ ลุงหว่างเป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกถีบและต้องถอยออกมาจากงานนั้นนะคะ มันเลยกลายเป็นว่ามีหลายคนมองว่าเขาแท็กทีมกันแล้วหนึ่งเมเดย์ ชัยสาวมนแล้วก็ลุงหว่าง มีหลายคน ไอ้ข่าวหูนี่แน่นอนที่สุดค่ะเริ่มขึ้นพูดแล้วว่าเขาจับมือแท็กทีมกันแล้วเขาจับมือแท็กทีมกันแล้ว มันเป็นแค่ FC พอตอที่สงสารคนที่ ถูกไอ้พวยอีเถิกประจานพูดถึงในทางที่ไม่ดีแล้วเขาก็ต้องออกมาจากนาเขาก็เลยเกิดความสงสาร เขาไม่ได้ไปแท็กทีมกันเพื่อจะไปสู้อะไรหรอกค่ะเพียงแต่เขาให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับคนที่โดนแบบเดียวกันสังเกตเลยว่าจิมมี่เองตอนนี้ก็จะออกมาพูดถึงเรื่องชัยเรื่องหมาสนับสนุนและให้กำลังใจเพราะจิมมี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ถูกถีบออกไปค่ะ ต้องออกไป แล้วไม่สามารถจะพูดถึงเรื่องนาได้ยกเว้นเรื่องคนที่ออกจากนาไปแล้วเวลาโดนประเด็นโดนดราม่าแล้วก็จะมีคนคอยจ้องด่าจิมมี่อยู่เสมอ ตามภาพนี้ค่ะ เมื่อไหร่มีประเด็นของคนที่ออกนอกนาถูกถีบถูกเขี่ยออกนอกนานะคะ จิมมี่ก็จะพูดถึง แม้ว่าจะโดนไอ้ขาหมูคอยด่าคอยลุงจิมเสือกลุงจิมอย่างนู้นอย่างนี้ตัวมันเองมันก็ออกนอกนาไปก็เสือกแต่ไม่มีใครก็เอาหัวมันเพราะสันดานมันเลวจิมมี่จะพูดถึงเสมอพูดถึงแล้วก็ให้ความเห็นใจให้กำลังใจเพราะตัวเองก็รู้ว่าโดนเหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องบ้านเรื่องขายบ้านโดนเหมือนกัน ทีนี้ ตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ มันเลยทำให้มองว่าทุกคนรู้ว่าเมื่อไหร่มียูทูบเบอร์ออกมามันจะมี ผู้ใหญ่ใจดีบางส่วนถอนตัวตามยูทูบเบอร์ออกมาด้วยจะมี FC บางส่วนเริ่มเห็นว่าเอ๊ะทำไมไอ้โพอีเถิกถึงเป็นคนแบบนี้เขาช่วยสร้างเขาช่วยทำเขาช่วยจ่ายมาตั้งเท่าไหร่ ถึงวันหนึ่งไม่มีเยื่อใยเขาจะเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรไงว่าเขาเสียหายหายขึ้นไล่ต่อว่าเขาอย่างนู้นอย่างนี้สารพัดสารเพจะมี FC บางส่วนเริ่มเห็นก็ถอนตัวออกไปนั่นคือ ไอ้พวยกับอีเถิกลงดอกเกิดวิกฤตศรัทธาของ FC เราจะเห็นการทะเลาะเบาะแว้งกับคอมเมนต์ของ FC อยู่จากหลายๆช่องนะคะไม่ว่าจะเป็นช่องพวยเถิกเองช่องไอชิดนะคะก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกับ FC ท้ายบ้านก็มีถกเถียงกันเหมือนกัน ไอ้ขาหมูก็เป็นเหมือนกัน ตรงนี้มันบ่งบอกว่ามีปัญหา วิกฤตศรัทธา เพราะฉะนั้นอย่างที่ดิฉันบอกไอ้ช่องที่แอนตี้สาวิตรี ไม่ใช่แค่แอนตี้สาวิตรีเปล่าๆแต่หวังผลประโยชน์จาก FC ของพอตอด้วยดังนั้นก็จะยกเรื่องวิกฤตศรัทธาของผู้ใหญ่ใจดีที่ถอนตัวออกจากสาวิตรีขึ้นมาพูดด้วยเช่นกัน เพื่อที่จะกลบเรื่องของไอ้พวย ก็ถือว่าเป็นการช่วยอยู่ใต้อุ้งตีนไอ้พวยประเภทหนึ่งค่ะ จำคลิปเมื่อวานได้ไหมคะที่ดิฉันบอกว่า ไอ้ขาหมูเนี่ยไม่ได้นอนโรงแรมหรอก เพราะกลับมาถึงที่บ้านทำคลิปตั้งแต่เช้าจะรีบเช็คเอาท์กลับมาทำไมแล้วดิฉันบอกตอนที่มันอวดเรื่องไปกินอาหารว่า ทำคลิปในโรงแรมอวดหน่อยนะมันเพิ่งมาอวดเอา เมื่อวานบ่ายๆหลังจากที่ดิฉันท้าทายไป ตกลงมันคืออะไรรู้ไหมคะ ครอบครัวมันทุกคนคนอื่น อาม่าลูกชายแล้วก็เมียมันนอนโรงแรมค่ะ แต่ตัวมันกลับไปนอนบ้านมันถึงไม่ทำคลิปไม่สามารถทำคลิปตอนกลางคืนที่เข้าโรงแรมได้ มันกลับไปนอนที่บ้าน แล้วก็ขับรถออกมาเพื่อที่จะไปรับครอบครัวให้เช็คเอาท์อีกทีนึง ถึงได้เข้าไปทำคลิปนี้เอามาอวดโอ้โหเห็นแล้วสมเพชแทนเลย สมแล้วที่มันบอกว่ากูเป็นแค่คนขับรถ ขับรถมาส่งเขากินข้าวข้าวได้กินกับเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ะ ขับรถมาส่งเขาเสร็จก็กลับบ้านมั้งมานอนบ้านซื้อโจ๊กปักซอยมานั่งกินอยู่คนเดียวในบ้านหรือเปล่าเอ่ยน่าสมเพชมากเลยนะโอ้โห มีค่าแค่คนขับรถนี่เมียมึงเขาอาย คือไม่กล้าออกงานออกอะไรกับมึงขนาดนี้เลยเหรอเขาอายขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหมึงไปทำอะไรให้เขาอับอายในตัวมึงขนาดนั้นวะไอ้ขาหมู ค่ะเรามาจบด้วยข่าวดีๆกันสักข่าวหนึ่งนะคะก็คือวันนี้เป็นวันที่สาวิตรีลงเสาเอกคือลงทุกเสาแหละแต่เป็นการเริ่มต้นลงเสาเพื่อที่จะสร้างบ้านที่บ้านนายอ ก็เห็นมีผู้ใหญ่มีอะไรอย่างนี้ไปการป้าถอนก็ ไปดูคุมงานชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำช่างวาก็ไปก็ขอให้ วันนี้เป็นวันดีศรีวันให้การเริ่มต้นลงหลักปักฐานอีกที่อีกชีวิตหนึ่งของสาวิตรี ราบรื่นมีความสุข เจริญรุ่งเรืองในทำนองครองธรรมที่ดีมีสติตั้งมั่นมีปัญญานำทาง และมีความตั้งใจ มีความจริงเป็นอาวุธและหนูจะชนะทุกอย่าง ก็ขออวยพรให้สาวิตรีและน้องสดิ้ง ไปได้สวยไปได้ดีไม่ต้องสนใจใครจะมาขอบตาร้อนวันนี้อาจจะมีหลายคนที่อาจจะมีข่าวนะคะมีการขับรถพุ่งชนลงน้ำขงน้ำแข็งกันไอ้พวกขอบตาร้อนทั้งหลายมันร้อนจัดมากเอามาประคบเบ้าตาไปได้กูพุ่งชนลงน้ำแข็งแม่งเลย อาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอาจจะมีข่าวนี้เยอะโดยเฉพาะไอ้ไหลน่าจะชักดิ้นชักงอตายไปแล้ว <laughs> ชักดิ้นชักงอตายไปแล้ว <laughs> ก็ขอแสดงความยินดีกับสาวิตรีด้วยค่ะแล้วแถมนิดนึงเมื่อวานนี้ดิฉันตอนแรกก็เอาภาพมาแล้วแต่ไม่เอาดีกว่า เมื่อวานสาวิตรีพูดว่ามีบ้านงาน งานศพงานขาวดำเราก็รู้ว่าเป็นพี่ชายของ แม่ดาเฟมิลี่ เราก็กำลังคิดแล้วเราก็รู้อยู่ว่าแม่ดาอยู่ฝั่งนี้นะคะแล้วเราเห็นก็มีพวกแอดมินของไอ้โพยเถิกไปช่วยงานเพราะเป็นลูกเป็นหลานเนาะแม่พีก็ไป คนที่อยู่ฝั่งไอ้โพยไปกันเกือบหมดดิฉันก็นึกในใจว่าเอ๊ะสาวิตรีจะไปไหมก็ปรากฏว่าสาวิตรีกับพ่อถอนก็ซื้อน้ำไปช่วยงานนะคะคือซื้อน้ำขวดเล็กๆเอาไป ช่วยในบ้านงานรู้สึกจะ15 แพ็คหรือไงเนี่ย บอกเขาซื้อมา20แล้วก็เอาไว้กินเอง5และอีก15ก็เอาให้บ้านงานนั้นไปก็เรียกคนมาช่วยยกช่วยอะไรจากนั้นสาวิตรีก็เข้าไปจุดธูปกราบศพพร้อมกับป้าถอนนะคะแล้วก็มอบเงินทำบุญช่วยงานศพไปด้วย กับดิฉันไม่ทราบว่าเป็นภรรยาหรือเปล่านะอันนี้ไม่ทราบกับคุณยาย ท่านหนึ่งที่นั่งอยู่ หน้าโรงศพนะคะก็มีการไปกราบศพฉันเห็นแล้วก็รู้สึกว่าแม้จะไม่เห็นว่าจะมีใครฝั่งไหนมีการทักทายสาวิตรีอะไรไหมดิฉันเห็นว่าเป็นการแยกแยะที่ดีค่ะแล้วนี่คือน้ำใจที่สาวิตรีก็มีกับคนในหมู่บ้าน เป็นน้ำใจที่สาวิตรีมีให้กับคนในหมู่บ้านในส่วนของเถิกก็ มีการไปแล้วก็มีการทำคลิปมีการบอกกล่าวว่าน้ำใจลุงป้าอย่างนี้ดิฉันก็เลยเอาเรื่องของสาวิตรีมาพูดว่าก็มีน้ำใจเหมือนกัน เป็นเรื่องที่สาวิตรีไปด้วยตัวเองด้วยซ้ำเป็นเรื่องที่เราควรจะ แยกแยะกันได้นะคะ เวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนไม่ใช่เป็นเรื่องของโจทก์หรือจำเลยเนาะ